อะไรเอ่ย ทุกคนพอจะรู้จักกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ ถ้านำไปทานกับส้มตำหรือกับลาบกับป่นนะคะ ก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะน้องก็อยู่ในกระถางนะคะ อยู่ในกระถาง เรามีพื้นที่จำกัดนะคะ เราก็ปลูกตามพื้นที่ของเรานะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะจับให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะใบน้องของน้องนะคะก็จะหนานะคะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นสีหม่นๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างใบของน้องนะคะ ก็จะมีแบบลายชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้ทุกคนพอจะรู้จักไหมคะ คือต้นอะไรคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะจับให้ดูนะคะ ตรงปลายนะคะก็ยังมีแตกใบออกมานะคะ ทั้งๆที่ด้านล่างนะคะลำต้นของน้องนะคะ ก็มันคือมันแห้งไปแล้วนะคะ มันแห้งไปแล้วนะคะ แต่น้องก็ยังสู้ชีวิตอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูสองยอดนี้ก็แล้วกันนะคะ สองยอดนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กำลังแตกใบ นั่นก็คือต้นหูเสือนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ต้นหูเสือนี้นะคะ เราสามารถนำไปรับประทานนะคะ กับป่น กับลาบ กับก้อย หรือส้มตำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เข็มพรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่มาชมต้นหูเสือที่บ้านนะคะ ขอบคุณมากจ้า